ไม่ได้เรื่อง ถ้าเราออกแบบตัวละครแบบนี้ใครเขาจะมาสนใจ หาข้อมูลในเว็บก็เจอแต่ฉลามใส่ไนกี้ ให้ เอ ไอ ช่วยออกแบบมันก็มีแต่ฉลามใส่ชุดทหารเรือ
คอนเซปต์ที่ผมวางไว้คือปีศาจทะเล และเป็นฉลาม
ที่อดีตเป็นทหารเรือและถูกเพื่อนรักหักหลัง จนได้ไปเจอกับปีศาจเจ้าสมุทรและได้ทำพันธสัญญาเพื่อแลกกับการได้กลับมาแก้แค้น สุดท้ายแล้วผมก็ต้องเป็นคนคิดออกแบบเองทั้งหมด เพื่อให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาดูโดดเด่นแฝงไปด้วยพลังความแค้น ผมใช้เวลาอยู่ สาม วันในการวางคอนเซปต์อารมณ์ของงาน สี และท่า pose ของตัวละคร และทำให้ผลงานมันสามารถเล่าเรื่องด้วยตัวมันเองได้
เพียงแค่มองแวบแรก
โดยผลงานชิ้นนี้นอกจากทำโมเดลแล้วผมตั้งใจจะทำ comic ของมันด้วย แค่ฟังแล้วเพื่อนๆก็น่าจะตื่นเต้นแล้วใช่ไหมอดใจรออีกนิดนะเพื่อนๆ เพราะอยู่ในช่วงขั้นตอนพัฒนา ผมได้ตั้งชื่อตัวละครตัวนี้ว่า Anchorjaw ปีศาจแห่งใต้ทะเลลึก และถ้าเพื่อนๆคนไหนมี iPad แล้วอยากปั้นโมเดลแบบนี้เป็นเนี่ยผมมีกลุ่มสอนด้วยนะ ที่ผมจะสอนตั้งแต่set up โปรแกรมเลย และผลงานก็เสร็จแล้วไปดูกันเลย และผลงานชิ้นนี้ก็เปิด pre-order ใครสนใจทักข้อความได้เลย